สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเจนกแล้วนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของสำนวนสุภาษิตคำพังเพยก่อนอื่นเราไปรู้จักความหมายของสำนวนกันก่อนเลยค่ะสำนวนไทยจะมีความหมายโดยในหรือเราเรียกอีกอย่างว่าความหมายแฝงเป็นลักษณะความหมายเชิงอุป,ปมาเปรียบเทียบจะไม่แปลความหมายตรงตามตัวอ,อักษรจึงฟังแล้วมักจะไม่ได้ความหมายในตัวของเองนะคะ ต้องนำไปประกอบกับบุคคลกับเรื่องหรือเหตุการณ์จึงจะได้ความหมายเป็นคติเตือนใจเช่นเดียวกับคำที่เป็นสุภาษิตค่ะไปดูตัวอย่างของสำนวนกันนะคะเช่นกระดีได้น้ำกระดีได้น้ำค่ะใช้เปรียบเทียบถึงคนที่แสดงอาการดีอกดีใจตื่นเต้นจนตัวสั่นเลยนะคะเช่นเขาดีใจเหมือนกระดีได้น้ำสำนวนนี้ค่ะ ตาลยอดด้วนใช้เปรียบเทียบถึงคนที่ไม่มีทางเจริญก้าวหน้าต่อไปอีกแล้วหรือคนที่ไม่มีบุตรสืบตระกูลต้นตาลน,นะคะเมื่อยอดด้วนแล้วเนี่ยจะไม่แตกยอดใหม่หรือว่า,ายืนต้นตายนั่นเองค่ะอีกสำนวนหนึ่งนะคะมัดมือชกใช้เปรียบเทียบถึงการบังคับหรือใช้วิธีการใดๆให้อีกฝ่ายหนึ่ง ตกอยู่ในภาวะจำยอมโดยไม่มีทางต่อสู้ค่ะต่อไปเป็นคำพังเพยนะคะสำหรับคำพังเพยหมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นมาแฝงคติเตือนใจหรือข้อคิดสะกิดใจให้นำไปปฏิบัติได้เป็นความหมายกลางๆคือไม่เน้นการสั่งสอนและเนื้อหาของใจความนั้นก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นความดีหรือความจริงแท้แน่นอนค่ะ ลองมาดูตัวอย่างของคําพังเพยนะคะคุณครูยกตัวอย่างคือไก่เห็นตีนง,งูงูเห็นนมไก่หมายความว่าต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกันอีกอันนึงนะคะน้ํามาปลากินมดน้ําลดมดกินปลาหมายความว่าทีใครทีมันเมื่อน้ําท่วมเนี่ยมดก็จะลอยน้ำใช่ไหมคะปลาจึงกินมดได้แต่เมื่อน้ำลดเนี่ยหรือว่าน้ำแห้ง ปลาจะตายนะคะก็จะถูกมดกินนั่นเองค่ะต่อไปเป็นสุภาษิตนะคะเราไปดูความหมายของสุภาษิตกันก่อนค่ะความหมายของสุภาษิตก็คือเป็นข้อความสั้นๆกระชับแต่มีความหมายชัดเจนลึกซึ้งมีคติสอนใจหรือความจริงเกี่ยวกับการคิดและแนวปฏิบัติซึ่งสามารถพิสูจน์เชื่อถือได้ค่ะตัวอย่างเช่นความกตัญญูกะตะเวที เป็นเครื่องหมายของคนดีนั่นก็แปลว่าสอนให้มีความกัตัญยูกระตะเวทีต่อผู้มีพระคุณนั่นเองค่ะความพร้อมเพรียงของหมู่คณะย่อมก่อให้เกิดสุขสอนให้มีความสามัคคีกันค่ะทำย่อมรักษาผู้ประพฤติธ,ธรรมสอนให้ทำแต่ความดีนั่นเองค่ะคุณครูมีตัวอย่างของคำพังเพยสุภาษิตและสำนวนไทยมาฝากกันค่ะตัวอย่างที่หนึ่ง กบในกะลาครอบหมายถึงผู้ที่มีความรู้หรือประสบการณ์น้อยแต่สำคัญตนว่าเป็นผู้รอบรู้นั่นเองค่ะหนูตกถังเข้าสารหมายถึงผู้ที่มีฐานะไม่ดีแต่ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ฐานะร่ำรวยค่ะสีซอให้ควายฟังหมายถึงแนะนำหรือสั่งสอนคนปัญญาทึบ มักไม่มีประโยชน์เสียเวลาเปล่าค่ะเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างหมายถึงทำเรียนแบบคนใหญ่คนโตหรือคนมั่งมีโดยไม่คิดถึงกำลังทรัพย์ของตนเองค่ะน้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงเมื่อมีโอกาสมาถึงนะคะควรรีบทําค่ะรักดีหามจัว่วรักชั่วหามเสาไฟดีจะสบายไฟชั่วจะลำบากค่ะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดหมายถึงความชั่วหรือความผิดร้ายแรงที่คนรู้ทั่วกันแล้วจะปิดอย่างไรก็ปิดไม่มิดค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนมาเปิดย้อนดูทบทวนบ่อยๆเพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ